เฮ้ยอย่า
อันนี้คือยังแล้วเหรอ
แต่
เออฉัน
ตังเลยหลุดมาหลายรอบแล้ว
อันนี้คือไม่ได้ลง
ทุกคน
ตารางไว้ก่อนหรอ
ต้องลงเหรอ
เปิดไม่ถามเฉย
มันเป็นแบบไลฟ์ลับ
เอาอะไรเลยเหรอ
ไลฟ์รับ
แบบเวลานี้
คนดู6 คน100คนตอนนี้ คนดู100 คน
ว้าวดีจ้า
8 9ล้านคนล้านคน
สวัสดีค่ะพี่
เฮ้ยสวัสดีค่ะพี่พาวรักเลย
ขอหยิบของไม่รู้
มาแล้ว
ติดไหม
ทุกคนสวัสดี เดี๋ยวมันติดแบรนด์
แบรนด์
ทุกคนสวัสดีหนู
คิดถึงพี่มากวันนี้ที่ไม่อยู่
มาทำอาหารอีกแล้วเพราะว่าหนูอยากทำหนูอยากเป็นเชฟ หนูเพิ่งซ้อมเสร็จน่ะ เฮ้ยเหรียญหาย ไม่เป็นไรช่างมัน ทุกคนดูเรามี
สวัสดีน้องเกฟ
สวัสดีค่ะ
จิ๋วไลฟ์บ่อยมาก
เพราะว่าวันนี้นอนหอไง
ทุกคนวันนี้ใครไป PR บ้างได้เจอพี่คนนี้หรือเปล่า
เจอคนนี้หรือไม่ เจอคนนี้หรือเปล่า
หนูเหมือนสิงโต เหมือนคนผมฟูเป็นสิงโต
น่ารัก
กล้วยอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
อ๋อพรุ่งนี้ไปโรงเรียนหนูจะทำเสื้อเปื้อนแม่ด่าแน่ไม่ด่าเพราะวันนี้ไม่เปื้อนหรอก เชบะ
โม
Hello Kitchen 48 สวัสดีจ้า
เต่าหมาดงตูด
หมาได้ตื่น มันคือเธอเรียกว่าอะไรนะ
หมาดงตูด
หมาดงดงตูดอ๋อโดงตูด
ดงตูด
มีกล้วยตั้งหลายใบ
กินหน่อยนะเกฟ
ปิดไม่สนิท
เห็น
อะไรใครเรียกกล้วย กล้วยหากล้วยหา
ครับ
ไม่ขอคำหนึ่งได้ไหม
ให้ทายวันนี้จะทำอะไรใครทายถูกใครทายถูกใครทายถูก
ได้เลยของเกฟ พอไหมไงข้ารู้
ก็เอากล้วยไปกินกล้วยตก
แล้วเขาก็คือเอาอันนี้ขนมปังชาเนยถั่วแล้วก็
ไม่ใช่ข้าไม่ได้ทำข้าทำแพนเค้กเถอะ
ฮะใครให้เหรอ
แต่ว่า
ทำให้ใคร
แบบคลีน
อ๋อแบบคลีน คลีน
ไข่เจียวกล้วยไม่มีเมนูนี้ด้วยเหรอ
นี่ไข่เจียว
ไข่เจียวกล้วย
โบรเอา
ไข่เจียวนมกล้วย
ของพี่มารินไงไข่เจียว
ไข่มาเฉยๆ ไอ้ขออ่านสูตรก่อนนะทุกคน Come back นี่ไหน แกแคปละไว้แล้วเสร็จค้างเฉยไม่ได้ค้างหนูปัดออก ไหนโอ๊ยปัดเป๋จังเลย
ปาเตะที่โดนใจ
ปัจจัยที่โดนเท
เฮ้ยอะไร
ปัดกระเทที่โดนใจ
โอ๊ย สำลัก
ชอบจริงๆเลยรุ่นทุก
ทิ้ง ขยะให้ทุกที่
ขอทำด้วยดิ
โอเคโอเคคือทำจริง
อยากดูอะ อะไร
ไม่มีอะไร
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 อยากอ่านคอมเมนต์อยากหยุดไลฟ์ได้ไหมหยุดไลฟ์แล้ว
ไม่เป็นไร ทุกคนขอ ทุกคนดูไมค์หนูน่ารักปะ
ไม่
อันนี้หนูติดชื่อ
ไม่
ไม่
ไมค์มันเป็นไมค์ mock up
แล้วเราไม่หายอ่ะ
เอาไว้ใช้ซ้อม
อยู่นู่นหรือเปล่า
เฮ้ยนี่ไง อ้าวไม่ใช่
ของข้า ไหนทุกคนเรามีเรื่องเล่าไหม
เรื่องเล่าประจำวันนี้
แป๊บเดียวน่าจะเป็นชั่วโมงนี่วันนี้หนูถามพี่โยเกิร์ตแล้วพี่โยเกิร์ตบอกว่าพี่เชอปังเคยบอกว่าสามารถไลฟ์ได้
อยู่กันกี่คน
late ได้15นาทีเป็นเที่ยงคืน15
อ่า
แต่ว่าถ้าหนูถามแล้วว่าถ้าหลังเที่ยงคืนจะเกิดอะไรขึ้น
จะเป็นไรไหม
ทำไมไม่มีตัว B
คืออะไรอะ
คืออะไร B อะไรปะ
BNK
Festival
เป็นใครเป็นเพลงที่ลูกหกเต้นพร้อมกันที่สุด
ไม่ใช่ไข่เจียวกล้วยฮาร์ปไม่ใช่ฮาร์ป
ไข่เจียวกล้วยพี่มารีไงไข่เจียวนมกล้วย
พี่นนท์
เราก็จะเอาซะเต็มเวลาเลย
เหรอ ใครคือไข่เจียวพี่กล้วยพี่นนท์
ก็เพิ่งซ้อมเสร็จอ่ะ
พี่มารี
นี่
อ๋อ
นไม่ใช่พี่นนท์
ลุก อันนี้คือ
พี่นนท์นี่ฟรีสไตล์
ไก่กรอบพี่ข้าวฟ่าง
รู้จัก
ไม่มีกินกันละสิ
ฉันมี ของเธอ
ทิ้งขยะให้ดู นี่ทุกคนเรามีถังขยะ
มีแยกสีด้วย
ถังขยะอันนี้ถังขยะหนึ่งอันนี้ถังขยะสองอันนี้ถังขยะสาม
อุ้ยขยะหาเศษอาหาร กินทุกวันประทังชีวา
วันนี้ซ้อมสนุกมากเพราะว่าวันนี้ตอนแรกเรามาถึงเพราะว่าเพื่อนๆไป
อะไร
PR กันแล้วก็ที่เหลือก็แบบไปซ้อมแย่ๆกันใช่ไหมวันนี้ซ้อมกันอยู่สองคนหนูกับมิวแล้วก็เป็น
ไม่
private class มีครูกันสองคน
หนูกับเกฟแบบ private class เยอะมากเพราะว่าครูสอนให้หนูกับเกฟแล้วก็เต้นวนกันไปร้อยรอบ
ทำไมคะเหรอ
ใช่แล้วก็เก็บท่าเพลงนั้นอยู่อย่างนั้น
ใช่
ทุกคนมาดูแฟนมีพี่อาหยีด้วยนะ
ขอ ทำ
ขายให้หน่อย
โอ้ยสวัสดีพี่บลาย
สวัสดีพี่บายเฮ้ยอย่าเพิ่ง
พี่บาย
ไปแล้วเหรอ
อ้าว
บายลิบบายอยู่กับพี่อะ
จะติดแบน พี่ต่อเอามาสิอยู่
เข็มขัดพี่อยู่กับหนูเอ้ยแล้วลิปเราเคยเห็นบ้างอะ ลิปหนูหายไปอะพี่ อาหารเด็กอะ
เออ
เฮ้ยอยากกินอ่ะคืออะไรอ่ะหอมอ่ะ
ลิปหนูหายอะ ไม่ใช่อันนี้
ทำไมแอร์ไม่เข้าเลยอ่ะ แอร์ไม่เข้าเลย
เปิดยังอ่ะ เปิดแล้วนะแต่มันไม่เข้าอ่ะ
เออนะครับ เฮ้ยไข่แตก
ขอล้างจานแป๊บ
มันเน่าวะ
อยากกินกล้วยอยากเก็บ
อุ ขอทำ
กล้วยได้ปะ
ไม่ได้
อิวอิว
เฮ้ย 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 ไหนอ่านเมนเร็วๆอ่านเมนให้หน่อย อ่านไหม
ไก่เบบมาละ อะไร
ลองเสื้อเลยนะน้องเกรฟไม่เลอะหรอกไม่มีพี่อิงพี่อิงไปพี่อิงจะไปนอนบ้านบรายใช่ไหมวันนี้ ใครอยากไปนอนบ้านแต่ว่าไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ใส่ช็อกโกแลตเป้าอร่อยไม่ใส่หรอก ทิ้งขยะให้
คุยใครอ่ะ
ฮะ
อะไรเป็นไร
อ่ะฮะ
อืมอืมอื
ตลก
ม
บาย
เฮ้ยผมแบบ
บายไม่ตลกเหรอ
เอ้าเราตลกเราเพิ่งพูด
โอเค ขอบคุณ
อันนี้แม่ลูก
แม่ลูกเห็นเขาไปตัดตอนน่ารักมากเลย
น่ารัก แต่
ใช่ที่สุดในโลก
เราเห็นเขาไปตัดโคตรน่ารักอ่ะ
น่ารักมาก ที่เป็นเสียงเด็ก มามี่มามี่
มามิมามิมามิน่ารักมาก
มามี่น่ารักมาก ดูบนร้อยรอบแล้วล่ะ หนูน่ารัก
แม่ลูก
อาจจะยังอ่ะ
อาจจะยัง
ยังอาจจะ
เขาก็เขาเตะตูดเขาเตะตูดได้ปะ
คนมาดูไลฟ์เยอะอะเวลาแบบ5 ทุ่มอะ5
โอ้
ทุ่มคนมาดูตั้ง 500คน
ไอ้เก็บขอเตะตูดแล้วหนึ่งสัก
เหนื่อยอะเหนื่อยใจแกให้หน่อย
มามี่มามี่
มามี่มามี่
มามี่
มามี่มามี่
น่ารักอ่ะ
มามี่มามี่
วันนี้เธอนอนหอใช่ไหม้
เย
อุ้ย เฮ้ยเธอมีรายการ
อะไร
มามี่มามี่
เงินเข้าอยากได้เงิน
รายการเงินเข้า100 ล้านบาทโอ้ my god มรดกเก็บ
มีคนโอนเงินเข้าให้เรา
เฮ้ยเราอยาก
เป็นค่าขนม
ทำอะไรอ่ะขอทำด้วย เก็บขอใส่ได้ไหม เก็บขอใส่เข้าไป ขอใส่นะเจ๊ทำอะไรอ่ะโอนอะไรโอน
ไม่ใช่ทำเอ้ยพอแล้วมันเยอะเกิน
ก็นึกว่าต้องใส่หมด
มันเยอะเกินไปแล้วมันจะทำ
ไม่ต้องเยอะ
มันเยอะ
ไม่ได้เยอะ
เออ
โอ้ยมันตกลงไปหมดแล้ว
โอ้ยมันเปียก
บายสะบัดน้ำใส่คนอื่น
บาย
บายโอ้โห
บาย โอ้ไม่โหบาย
โอ้โหบายไปเลยไป
ไปไหนก็ไป
แรงวะ
เราเล่นนะ
ไปเลยบาย
ไม่เอาอย่าบาย
บายไม่บายกลับมาบายอย่าไป
เดียว
บาย บายฉีกผ้าออก บายฉีกผ้าออก
บายกับ เฮ้ยน่ากิน
เฮ้ยน่ากิน เหมือน
ทำไมในคลิปเนี่ยเมลใส่มันเยอะเกินไปมันน่าเกลียด
อะไรอ่ะก็ใส่เยอะจะได้มีธัญพืชเยอะๆไงวะ
เขาถาม เขาถามว่าเกฟสะกดปอปลาหรือฟอฟัน
ฟอฟันฮับ
ฟอฟัน
คนดูไลฟ์ตั้ง576มาดูอะไรกันทุกคนถ้าเจอเที่ยงคืนเราบอกนะเราจะได้แบบว่าลงไลฟ์
มามู
หมา
แพนเค้ก กราโนล่าไม่ใช่
แพนเค้ก กาโนล่าไม่ใช่กาโนล่า
ไม่ใช่ มันคือกราแฟ แกฟา
มีใครอยากกิน
ดูน่ากินไหมทุกคนหนูเป็นคนใส่ให้เก็บ อู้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 คนคนคนอู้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 
อยากกินคุกกี้แสงไทยไหมจะสั่ง
เฮ้ยเปิด
จริงเหรอ ของอะไร คุกกี้เสียงไทยอะไรของเอง
ไม่คุกกี้แสงไทยไง
โอ้ยเลิศ
เอ้ ยเลิศอยากกินไหม
เฮ้ยเปิดให้หน่อย ปิดอันยังไง
เปิดนี้ยัง
เปิดเหรอหมอ
นี่ไง
หยุดแล้ว
ต้องเปิดไฟเท่าไหร่
ทุกคนดูเขาทำอะไรกัน
เปิดไปก่อนเอ้าก็ถ้าเองจะใช้นี้เองก็ต้องเปิดตรงนี้
โอ๊ยเอ็งมาเปิดอะไร
สระผมให้พี่หน่อยใครก็ได้
เฮ้ยแลกกันป้าพี่ใส่หนูใส่
สระผมให้พี่หน่อย
อยากกินนะอยากกินแล้วอ่ะ
โอ้ยน่ากินมากโอ้ยขยะฮะ
กินได้ปะ
ไม่ได้
ดูพี่ต้องสอน
มันยังไม่เสร็จเลย
อ้าบายอ้าปากบายอ้าปาก
มันใส่ไข่ปะ
มิ้นอ้าปาก
ไม่อายังไม่เสร็จ
ว้าย
เฮ้ยไก่พี่ปะ
ว้าย ไก่กรอบพี่ข้าวฟ่าง
เก็บอ้าปาก
ไก่ค่ะ
ขอชิ้นหนึ่งได้ไหม
ขอหลายชิ้นแล้วค่ะเอง
อยากกินกล้วยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อยากกินกล้วย ก็โทรมากล้วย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 
กล้วยกิน กล้วย อยากกินกล้วย
อยากกินกล้วย
ขอกินได้ไหม
อ้ากินไหมอ้าม
เอากล้วยดิบ
ไม่เอาอันนั้นมันไข่อยากกินกล้วยอ่ะ
นี่ใบอยากกินกล้วย
มันหมดแล้ว
อยากกินกล้วยใบมาอยู่ฝั่งนี้สิ มาอยู่ทำไม คนอื่นเขาอยู่ฝั่งนี้กันหมด ทิ้งขยะ
พี่
สวัสดีชาวไทย
อ้าววันนี้เราจะมาแรปกันแรปโยโย่และโอโอโอแรปโยโย่กับคนรุ่นหก
ฮะ
คนรุ่นหกนี้มีกี่คน
อันนี้คือร้อนอย่าง
กี่คน
อันนี้น้ำมันเมื่อไหร่จะเดือด
ยังไม่ร้อน จับเหรอ เออไม่เอาแรงๆ เราแบบว่าเป็นกระทะมินิมอล
คุยขยะหาเศษอาหาร
เอา กระทะมินิมอล
อ่านเมนไม่ออกอ่ะ
กินทุกวันแต่
โอ้ย
ปัญชีวา
คุยขยะหาเศษอา
น้ำลายลงถ้วยไหมเก็บดูสิเขาพูดอะไรใจร้าย
หาร
ขอแฟนชานรุ่นหกหน่อย
กายเบฟกายเบฟ
เอ้า
นี่
กายเบฟกายเบฟเก็บบัสเก็บบัสกลับไปกลับไป
เร็วเร็วเร็ว อะไรนะ เอมิกา
กลับไป
ไม่ใช่
เอมิกานันสา
ทัดลักก่อนทัดลักก่อน
เรา เคยคิดแล้วเอมิกานันสา
เขาเปิดตู้เย็น
ทัศลักษณ์ ไม่รู้
อยากกินติม
มันไม่เห็นเนี่ยอุ่นเลย
เออขโมยไอติมคนอื่นกิน
จะดูยังไงว่ามันลงได้แล้ว
นี่ไงมัน
สตรอเบอรี่อะไร
อุ่นเริ่มอุ่นแล้วแต่ว่ามันต้องรอแบบว่าปุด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 เนี่ยข้างๆปุดปุดแล้วตรงแต่ตรงกลางยัง
สตรอเบอรี่ทำไมเขาไม่กินเสียดายมาดูอร่อยมากอ่ะ มันตกมาเลยมินทำแน่
ไม่ได้ทำขอโทษ
มินทำแน่ๆ
ไม่ได้ทำ
ขออ่านเม้นหน่อย
คอนเทนต์ทิชชู่ต้องมาไปเอามาเล่นกับข้าเออไปหาทิชชู่มาเล่นกับข้าหนูซ้อมเคยซ้อมกับไบแล้วคอนเทนต์เนี้ย
อ่ะอันนี้เหรอ ไม่มี
โอ้ย
ให้แฟนคลับคิดได้ให้ดีกว่า
เอ้า
ได้แฟนคลับคิดให้หน่อย
ใบตัวแสบ
ไม่
ใบตัวแสบ อะไรนะ ขออีกรอบ
เฮ้ยทำไมเมียไม่รู้มือเลยนี่ทดลองว่าได้หรือยังมันต้องใส่ไปนิดนึงเว้ย
ไม่เสร็จแล้วเมนูนี้เที่ยงคืน
มันยังไม่ได้มึง เออ มันยังไม่ได้ไหน โยนลบเอ๊ะ
เยอะหลบเอ๊
เฮ้ยน่ารักมากนี่
มันได้แล้วมันร้อน
ดูสิ
อี
เอ้ยเอามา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 เอา
มันเป็นเก๋เก๋
เก๋เก้
มา มันต้องมัน
เขามีคนบอกว่าลูกศรหนีไปเพื่อความอยู่รอด
ลูกศรเฮ้ยเห็นลูกศรเป่าแคนครับลูกศร
เก๋เก๋
ลูกศรเป่าแคนทำไมใส่อันแค่นั้นเองเหรอ
ตลกอ่ะ เก๋เก้กำลังมาจับนาย
มันคือแพนเค้กอันจิ๋ว
เก๋เก้กำลังมาจับเอง
อ๋อจะทำจิ๋วๆเหรอ
เฮ้ยนี่ไงมันปุด
เก๋เก้กำลังจะจับ
นี่ไงมันเนี่ย
แล้ว
เก๋เก้กำลังจะจับเก๋เก้
ใส่ไม่ใส่ข้างๆเพิ่มเหรอ
เก๋เก้
เก๊เก๊
เก๋เก้กำลังจะจับเอง
ขอเป็นก้อน
เก๊เก๊
อ่ะ
เก๊เก๊
ทำก้อนๆเราเก็บเกี่ยเองนะ
เก๊เก๊ไหนเก๊เก๊
เก๋เก้
เก๊เก๊
เก๋เก่ง
เก๊เก๊
เก๋
ทุกคน
เก๊เก๊เก๊
เก้กำลัง
คิดว่ามันจะอร่อยไหม
เก๊คืออะไร
อร่อย
เก๊เก๊คืออะไรอ่ะ
คืออะไรก็ไม่รู้
ใครลองฮิปเชนให้พี่ฮูบ้าง
อยาก
อาซือมา
ไม่รู้ อีเชน
ตะกี้พี่ฮูเพิ่งทักมา
อะไรไม่ตื่น
มีใครบายเมลมิน
ไม่ใช่
เอ้า
มีพี่เก๋เก๋ไทยแลนด์
ทุกคนรู้ไหม
อันกลางมันต้อง
ทุกคนบอกให้หนูไปขอเข้าทีมแชร์บอลพี่โยเกิร์ตหนูขอเข้าแล้วนะพี่โยเกิร์ตอนุมัติเรียบร้อยเราจะเป็นทีมที่ตึงที่สุด
แล้วเราจะทำอะไรดีพี่ลูกศรกับมินเราทำอะไร
เออ
เรากินวิบาก
เรา
กินวิบากไง
กินกินไม่บะ
อยากเล่นอันนั้น
เรากินเป็นทีมไง
ยัง
ใช่ใช่
ก็อยากทำนะ
เออ
ถ้าไม่มีนะกินวิบากกับทีม
ไม่ หรอก
ถ้าไม่มีนะเดี๋ยวจะไปโวย
อยากเอา
จะทักพี่ป๊อปไป
อยากเล่น
พี่ป๊อปหนูขอกินวิบากหนู request แล้ว
ฮัลโหล
ทิ้งขยะ
เขาปกติกินวิบากกินเป็นทีมไหม
โอเครอแป๊บนึง
อ่านเมนให้หน่อยสิ
แหวะอร่อยจัง
ดีมากพี่โย
เว้ยอร่อยจัง
มินพูดบ้างอยากได้ยินเสียง
มินค่ะ
ฮัลโหล
มินเก๋เก๋
เก๊เก๊เป็นเก๊เก๊
กายเบฟ what the <laughs> อยากเล่นอยากเล่น
อะไรอ่ะ
เกมเชียร์บอลทีมอะไรทีม นี้แหละทีมอาเทียนไม่ใช่รู้ชื่อ
ไอเทียน่าขอบคุณนะ
อะไร
ไม่ใช
ขอบคุณนะรักเลยอ่ะ
่ ไปมอนสเตอร์ไปคือตอนแรกหนูว่าจะไปใช่ป่ะแต่ว่าหนู
แต่ว่ามันชนงานค่ะทุกคน
ว่ามันชนงานหนูมีลางสังหรณ์ตั้งแต่แรกก็เลยไม่กดแล้วเดี๋ยวถ้าจะไปค่อยแบบไปซื้อต่อเอาอะไรอย่างงี้
เป็นอะ
เฮ้ยมันยังไม่ไหม้แต่ว่ามันเป็นกลิ่นแบบ
พี่ตบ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 
กลิ่น
ขอท้ายว่ามันจะไม่อร่อย นะ
toxic อะ
toxic ก็ toxic ค่ะ
toxic friend ทุกคนตะกี้หนูโทรไปหาพี่พีค
น้องลูกศรแสนดีมีคนบอก
ขอทำด้วยได้ไหม
ไม่
น้องลูกศรแสนดีแสนดีเหมือน
เฮ้ยขอทำด้วยอ่ะ
พี่ตะกี้โทรไปหา
หมาเลยอะ
โอ้ย
พี่พีคพี่พีคเขาไม่รับสาย
พลิกได้แล้วหรือเปล่า
ถ้าเราทำให้จะอร่อยใช่ไหม
ไม่ได้ยังไม่ได้เอ้ย
อยากขึ้นแล้วอ่ะไม่ได้
กูว่ามันเราว่ามันได้แล้วนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
มิ้น
จุบให้ล้มเลยกิ้งกิ้ง อะไรน่ากลัว
เสียงใครเนี่ย
พี่อิงตั้ง
เฮ้ยมันยังไม่ได้
มันได้แล้วเห็นไหม
ไง
อันนี้ได้แล
ก็เนี่ยมันต้องเป็นก้อน
้ วเอาพริกอันนี้ก่อน
มันได้แล้ว
ยากี
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยมาพริกให้ เกมมันโอ้เหมือนไข่เจียวเลย
อาซาบาลือบาฮีเชน
ทำไมไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย
เฮ้ยอันนี้แพนเค้ก อันนี้คาราคอนแพนเค้กคาราคอนแพนเค้กสุดน่ารัก
มันโชว์มีเข้าในไลฟ์ได้เหรอ ทำอาหารได้แหละ
ไม่ควรปะ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนระงับการใช้งาน
แต่เราทำอาหาร โอเค
TikTok
เปลี่ยนอย่างก็ได้
ขึ้นแล้วนะ
ขึ้นไหม
บ๊ายบาย
อ๋อลิว่าคุณมัน
ขึ้นด้วยขึ้นแล้ว
เฮ้ยบายอยากขึ้นเนาะ
เออยังไม่ขึ้น
บาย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 
ไปกัน ไปบายเฮ้ยอันยังไม่คืนเลยเนี่ย
บายบาย
เนี่ยเดี๋ยวเอาไปเก็บ อยากได้ลิปสติก
โอ้ขอโทษ
โอซาบะลือบา
ฝากพี่อิงลงมาได้ไหม
เชออสซาบะลือบา
ใครขึ้นอีกไหม
มันกินได้
ไปกัน
ไม่พลิกกลับก่อนสิ
บายบา
บายบาย
อีกแล้ว
ยบายบายค่ะไปแล้ว
สังคม ทั่วโลก
ทั่วโลกด้วย
100 ล้านคนที่ดูอยู่ตอนนี้เธออยากชิมอ่ะ
บายบายเจอกัน
ไม่ต้องชิม
ก็อยากขึ้นไม่ใช่หรอ
ก็อยากกินอ่ะ
ก็ไม่ต้องชิม เหมือนไข่เจียวเลยทุกคนไข่เจียวกล้วยปะ
ขอกินก่อนได้ไหมอ่ะ
ไอ้ไข่เจียวอ้วยที่ใส่กล้วย
โรตีปะ
ขอกินอ่ะ
พอส่ง
กินเหรอ
ตัวแทนมาอ่านเป็นสักคนครับ
มันจะขึ้นมา
เน้นทำไม่เน้นกินหรือเปล่าเมนูนี้มันเดี๋ยวมันก็กินได้ใช่ปะเพราะว่ามันใส่กล้วย
ใส่เอาแบบว่าไปใส่สีแบบว่าใส่ในนมไหม
เออไม่รู้อะแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน
เราจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้เหรอ
ใช่
โอ้ย
มินเมลไปแล้ว ไปไวมากอ่านในเมนเองได้ทำละกันไม่อยากทำแหละ ผมเองเป็นหนึ่งใน100 ล้านผู้ชมเพราะคนดูไลฟ์ตั้ง647โอเค บายพี่บลายมีดแทงคนดูแล้ว
ยัง เกมฉันว่านี้กินได้แล้ว
เอ้ยตลกจัง หรือมันเกรียมกว่านี้ได้ไหมเอาอาหารไปให้พี่โยพี่โยไลฟ์อยู่แกเอาอาหารไปให้พี่โยทุกคนพี่โยอยู่ห้องเลขอะไรไหนบอกตอนครั้งที่แล้วจะตามพี่โยไปแล้วแต่พี่โยไม่ให้ตามพี่โยวิ่ง พี่โยวิ่ง เราเอาไว้ไหนได้บ้างอ่ะไม่มี
จานไง
ตบหน่อย ทิ้งขยะทุกที่ ถ้ามันได้แล้วมันคือไข่ เอออันนี้อีกนิดนึงแล้วก็ให้ด้านนี้มัน
เอาอันตรงกลางได้แล้ว ไหนชิมชิมชิม อยากกินนมมันมีนมปะ
เออมีนมนะแต่ว่า ไม่ให้กินจะกินพรุ่งนี้เช้า ลองดูก่อนถ้ามันไม่อร่อยค่อยอ๋อจริงๆมันต้องใส่น้ำผึ้งด้วยเพื่อความอร่อยแต่ว่าไม่ใส่ไปเอาส้มมาอีกอันไหม พี่โยยังหนีเมื่อวานพี่โยเดินพี่ป๊อปทักทายในไลฟ์
เห็นแล้ว
พี่โยบอกหนูว่าพี่โยไปมอบตัวเองกับคุณแม่ คุณแม่ชิไฮนี ร้อนปะ
ร้อน
ไม่อร่อยจ้ะไอทำหน้า
กินได้ ก็รสชาติเหมือนกล้วยผสมไข่ผสมแกรโนล่า อาจจะต้องใส่กิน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 กับนม
ก็ปกติเขาใส่น้ำผึ้งไง
น่าอร่อยเนาะชอบกินกล้วย
ชอบกินกล้วยเหมือนกัน แล้วดูชิ้นที่เมลทำ มันตักไม่ขึ้นอ่ะ มองไม่เห็นคอมเมนต์เลย มันสุกแล้วแน่นะมันสุก
ไม่สุกก็แค่ท้องเสียนั่นแหละ
เออจะมีคนบอกว่า คนบอกว่าสุกไหมนั่นสุกแล้วใช่ไหม
เชื่อหนูไม่สุกก็แค่ท้องเสีย
ไหนไหนไหนเออนั่นแหละ ลินเมลได้รับอนุญาตแล้วกายเบบอนุญาตยังไม่อนุญาตอย่าลืมใส่ผงชูรสครับใส่แล้ว <laughs> ใส่ใจก็พอของเรา
ใส่ใจได้แต่มอง
ใส่ได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้ง พวง
อะไรเรา
ใส่ใจได้แต่มอง
โอ๊ย
ใส่มองได้ทั้งพวง มันสุกแล้วแหละช่างมันแล้วกันทำให้หมดอ่ะไป
โอ๊ยเก็บ โอ๊ยกินให้มา มันยังไม่สุกหรอ
ไม่มันสุกแล้วแค่มันเป็นกล้วยเละ ต้องใส่มันเพิ่มปะ
ไม่ต้อง
มาอ่านเม้นอ่านเม้นมา624คนกันนะ ผ้าอะไรอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมน้ำตาลไม่ต้องคนทำหวานกว่า หยอกเล่นหยอกเล่น ป้อนกันหน่อยจ้าไม่เอาไม่เอาหล่นแล้วอย่ากินลูกน้องบายหล่นแล้วอย่ากินลูก หนูเคยทำใช่ไหมลูกไม่เคย ก็แบบไป search ดูมันเป็นแบบสูตร clean ไงแล้วเราก็ทำเพราะว่าเราแบบเห็นพี่หญิงชายกิน clean เยอะเกินไปก็อยากทำจริงเอาเติมอันนี้ไงเพราะว่ามันเหลือน้อยแล้ว
เยอะเกินไป
ไม่เอาใส่อันนี้ เอาแบบบิ๊กบึ้ม เยี่ยม
เก็บลาม
เยี่ยมยอดแต่บายเช็ดที่ตก อ่านเม้นอ่านเม้น healthy มากชีคนนี้บายเป็นแม่สีเลือดหรือนี่ใครคือแม่บ้านประจำวงอะ
มีทิชชู่
เฮ้ยหัวฟูเหมือนสิงโต
มีทิชชู่ไหม
ไม่มี ตั้งกล้องแล้วอ่านเม้นให้หน่อยสิ
บายลองเฮปเชนหน่อยขอให้อร่อยนะสุกยัง
อ่ะ อาซาลมอนไลฮีบเซนอาลัมกงไลกิงเกน
ท้องไม่เสียใช่ไหม
อาลามากะลองไลตุ้ง ซาบัดเกตนี่
ตกลงคือไข่ผสมกล้วยเราเอาไปทอดเหรอ
ไม่ใช่มันคือไข่ผสมกล้วยผสมข้าวโอ๊ต มันก็จะได้ไข่กล้วยทอดแต่กลิ่นเหมือนโรตีกล้วย
อืม
เพราะฉะนั้นแปลว่าอร่อย ไหนไหนเต้นฮิปเชนเร็วๆเต้นฮิปเชนเร็วๆเต้นเพลงจีนบอกให้ไปเต้นเพลงอซอก็ไม่เต้น
เป็นไม่เป็น เป็นไม่เป็นจริงๆอ๋อไม่อยากเป็นไง เมื่อไหร่คุณอิงชาจะเสร็จคะ
พี่อิงอาบน้ำเหรอ
อืม เอาอีกแล้วมันกิ้งกิ้งอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่าเล่นมีด
เอา
อ่านบอลลูนช่วยด้วยเอานะฮิวเชนน้องบายออกจากหัวไม่ได้อ่านร้อง
เอามันเป็นเนื้อที่ถูกต้องค่ะทุกคนอาซึบะมาเอารับแล้วแล้วฉันก็ตัดสายเขา
อีเซน
พี่อิง
เพลงชื่ออะไรเนี่ย ต้องยิ้มเอ้ยต้องให้ชิมแล้วเดี๋ยวส่งไปหาพี่ฮุบอย่างน่ะอย่างปั่นอ๋อรักที่ส่งไปหาพี่ฮุบอย่างปั่นถ้าจะเหมือนไข่เจียวมารีนจริงไข่ผสมกล้วยสูตรจากมารีนเหรอครับทำไมมันไม่ใช่ทำไมเนื้อไม่เหมือนรอบแรกเพราะว่าเราแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น
ฮัลโหลเสร็จยัง โอเคลงมาเลยจ้า
เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้เหมือนกัน เราเป็น บุคคลเก่ง ไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมไม่จำเป็นต้องเหมือนใครและไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน กินกินกินเข้าไป กินเข้าไปกินเข้าไปเดี๋ยวนี้
น่าเกลียดมาก
ไม่กินใช่ไหม
เฮ้ยขอไปกดน้ำเอ้ยขอไปกดน้ำก่อน
กินเข้าไป โอ้ยพูดแล้วหิวน้ำขอกินน้ำหน่อยละกัน พูดแล้วหิวน้ำมากินน้ำให้ดูนะ อันนี้นะคะน้ำอันนี้บิดแบรนด์นี่คือกระติกน้ำสีขาวกระติกน้ำนี้ใหญ่มากกินน้ำได้เยอะมากเพิ่งเติมน้ำตะกี้แล้วก็กินน้ำเข้าไป อร่อยหลังจากนั้นอันนี้ก็จะเน่าแล้ว คิดว่าได้หรือยัง3 2 1อึ๊บ ว้าวเป็นสีไข่เจียวบายยิ้มอะไรแล้วดูแก้วน้ำบายลายโดราเอมอน โดราเอมอนไม่ใช่ลายมือเนยแล้ว
อะไรมันไม่ใช่ของเราด้วยซ้ำเนาะเราเอาของใครมาก็ไม่รู้
ทำไมไปเอาของคนอื่นมา
ก็มันตั้งอยู่ตรงนั้นก็กิน
ของใครอะ
ไม่รู้ทุกคนก็หันแก้วนี้
อันไหน
ที่ตั้งอยู่ตรงเนี้ย
อันนี้นะ
อืม
ไม่ใช่หมายถึงหมีเนยไง
อ๋อหมีเนยแม่ซื้อให้
จริงปะทำไมแม่ถึงซื้อ
อืม แม่บอกว่า
เหมือนไข่เจียว
ชอบหมีเนยใช่ไหมแล้วแม่ก็ถ่ายส่งมาแล้วก็บอกว่าซื้อมาให้แล้ว
ข้าชอบหมีเนยโบเชโกะ โอ๊ยมันตักขึ้นไม่ได้เหนื่อย ไปพอละไม่ทำละ ปิด
ตัวค้างปะ ไม่ใช่ปะ
มอเตอร์เตานี้
จบค่ะ เก็บแล้ว ทิชชู่อะ
ไม่อยู่
เจอละ
ไหนอยู่
ไหน คุกกี้ใครกินได้ปะ
คุกกี้ใครอะ
อันนี้
เขาซื้อเอาของเมลลืมเอาลงขึ้นไป
เดี๋ยวช่วยกินนิดนึง
ไปน่ารักหนีซ้อมเต้น เสร็จแล้วผมมันยุ่งทุกคนแผลที่คางหายแล้ว ทุกคนอีก4 นาทีจะไปแล้วนะเอาดี แผลที่คางมันแบบอุ้ยขอบคุณทุกคนสำหรับแผ่นเสียง BNK
คืออะไรอะ
ไม่รู้ ขอบคุณสำหรับแผ่น ขอบคุณสำหรับแผ่นเสียง BNK ขอบคุณนะ น่ารักที่สุดเลย5 นาทีได้ไหมไม่ได้เก็บร้อนไหมเหงื่อเต็มแล้วพัก ร้อนแบบมาไลฟ์หลัง นั่นแหละ หลังทำไหนชิมซิ ขอชิมชิ้นที่น่าเกลียดทุกคนดูเมลทำ เหมือนไข่เจียว ใครจะล้างหน้าไม่รู้ ทำแล้วใครล้างเก็บล้างไง
แต่บายเช็ดเตาแล้ว
เจอกันวันอาทิตย์ไม่ก็วันจันทร์เจอนะ
ใส่ขยะได้ปะอันไหนใส่ขยะได้บ้างอันไหนใส่ขยะได้บ้าง
อร่อยอ่ะ อยากลองใส่น้ำผึ้ง
อันไหนใส่ขยะได้บ้าง
ทุกคนนมยี่ห้อนี้อร่อยมากหนูชอบกิน หนูไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราซื้อตลอดเลย อร่อยนะ
ถามว่าอะไรใส่ขยะได้บ้าง
แล้วขออันนี้ได้ไหมแล้วเราเอาแบบถุงเนี้ย
เอาไม่ต้องละหยิบเองก็ได้
ทุกคนบาช่วยเก็บขยะน่ารักที่สุดเลยไหนลองใส่น้ำผึ้ง
เอา มันแน่นอยู่แล้วอ่ะ
No
เอามา เอาจานออก
โอเคขอบคุณค่ะ เฮ้ยพี่อิง ออกไลฟ์นะ
ฮะ ไลฟ์เหรอซ้อมตีแบดปะ
นี่นักกีฬาแบดมาแล้วว้าว
เอ๊ะ นักกีฬาแบดค่ะ
ว้าวอาบน้ำเสร็จอันนี้คืออะไรแบบจะไปนอนบ้านบายตื่นมาตีแบดเลย
ใช่จะไม่อาบน้ำโอ้ยไม่อาบเหมือนกัน เนี่ยใส่ชุดแบดแล้วเนี่ยก็พรุ่งนี้ไปชุดนี้เลย
ไหนลองชิมหน่อย
เฮ้ยหอมมากทำอะไรกินอ่ะ
ก็คือแพนเค้กกล้วยแต่ว่ามันไม่น่ากินอ่ะ
อุ้ยนางเอกเหรอ
ลืมแกะก็เราเดี๋ยวชิมแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนะเก็บก็ไม่เก็บใบเลยต้องเก็บนี่น่ารักที่สุดในโลก
เสร็จแล้วจ้ะ
ขอชิม
เสร็จแล้วจ้ะ
เหลือกระทะ
ไม่ได้ตั้งใจขอชิม
กระทะไม่อยากล้างกระทะ
เหลือกระทะ เดี๋ยวล้างเองเดี๋ยวล้างเองเดี๋ยวล้างเอง
ขอชิมหน่อย
ดีใจต้องหาเพื่อนมาไลฟ์ทำได้ครับ ใส่น้ำนิดนึงแล้วกันนะมันจะได้ ไม่ติด
เก็บจะกินน้ำอีกไหม
เอ้ย
เฮ้ยทำเสร็จยังอ่ะอยากกินอ่ะ
โอ้โห
เรากินอย่างเดียวเลย
ไม่แปรงฟันแปรงเพิ่งแปรงฟันไปไม่แปรงแล้วได้ปะ
ลองชิมนะ
อ้าวไลฟ์อยู่เหรอ
ไลฟ์อยู่
ฟันไม่ผุหรอกพ่อเป็นหมอฟัน
เฮ้ย 59แล้ว
มันไม่พูดหรอกพ่อ
น้ำผึ้ง
เออ อร่อยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อยากกินอ่ะ
ข้าวโอ๊ต
อร่อยปะ
กินไหม
กิน
ใส่น้ำผึ้งไหม
ฮะ
ชอบกินน้ำผึ้งปะ
เรียบร้อยร้อยเรียบ
ชอบกิน
อร่อยอ่ะ
เก็บกินไหม
กินมีกระติกน้ำนี่ไง
กินด้วย
มือเหนียวอ่ะเดี๋ยวไปล้างมือก่อน เราอ่านเมนให้หน่อย อีก1 นาที
ใครไม่แปรงฟัน
พี่อิง
ทุกคน
เฮ้ยทำไมน้ำหาตลก
อยากเห็นกบม.3ไลฟ์ด้วยกัน
อาจจะระเบิด
จะไปแล้วนะอีกนิดนึง
ไปเก็บเดี๋ยวโดนพี่ป๊อปลง
ยังไม่เที่ยงเอ้ยเที่ยงคืนแล้ว
บายเป็นคนแสนดีแม้จะดื้อไปว่าไม่ยังไม่ถึงเที่ยงคืน1
bye bye
นาทีเลย
บายบาย
อีก 10 วิ
เที่ยงคืนอีก10 วิ
กลับแล้วนะ
ไปแล้วนะ
สวัสดี
ไปจ้า
อ่านตรงตู้เย็นให้
สวัสดี
เฮ้ยพี่ยังไม่ได้เอาไมค์ไปเก็บ
ฟังหน่อย โอเคอ่านเสร็จจะลงไลฟ์นะทุกคน Refrigerator rules หนึ่งเขียนชื่อ วันที่เริ่มแช่ติดทุกอันที่แช่ ทุกวันศุกร์จะทำการเคลียร์ของที่ไม่มีชื่อ กรุณาอย่าลืมอาหารที่แช่ไว้ของสดแช่ได้ไม่เกิน2 วัน ไม่ใช่อาหารที่เป็นแพ็ค อาหารที่มีกลิ่น example บอนชอนอาหารที่ใส่จาน
เอ้ย
ไม่ใช่ชอนบอลบ๊ายบาย ไปก่อนนะ